เอาละฮะในที่สุดเกมนี้ก็เปิดสักทีนะครับชาวแชทเป็นเกมที่ชื่อว่า CrystalOfAtlan แนวเกมก็เป็น MMORPG ก็จะเป็นแบบแนวแอคชั่นจ๋าซะมากกว่านะฮะก็จะมีลงดัน PVP แข่งนะครับแล้วก็ลงต่อสู้กับ dungeon หอคอยต่างๆนะครับแล้วก็ร่วมกันปาร์ตี้กิลก็มีเหมือนกันมีทุกรสเลยครับก็จะเป็นเกมแบบแอคชั่นจ๋าๆเลยครับสนุกมากเกมนี้ครับอยากให้ลองเล่นกันดูและผมมาแนะนำอาชีพแบบว่าสั้นๆแล้วกันนะครับไม่ยาวมากนะเพื่อให้คุณตัดสินใจว่าอาชีพไหนที่เหมาะมือคุณนั่นเองก็ทุกสายนะครับมีทั้งสี่อ่าห้าคลาสเลยครับทุกอาชีพนะครับจะมีคลาสของตัวเองอยู่ประมาณ สองถึงสาม คลาสนะครับล่าสุดเพิ่งมีสามคลาสมาเป็นของ Magic นะครับนี่เป็นเวทมนต์นั่นเองครับดูดิสวยมากนี่ครับเป็นเหมือนโจ๊กเกอร์อ่ะใครแบบชอบเบียวโจ๊กเกอร์อย่างเงี้ยเออแบบจอมโจรคิดอ่ะนี่ทรงนี้แหละครับบอกเลยว่าผมโคตรชอบอ่ะอธิบายสายแรกก่อนเด้อ สายแรกนะครับเป็น Magic Blade อ่าก็เป็นสายว่องไวจับเร็วพุ่งไวนะครับไล่ล่าดีมากถ้าใครชอบเล่นสายที่แบบว่า <laughs> ชอบกดเมาส์คีย์บอร์ดรัวๆปับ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  skill cooldown เร็วและรัวมากแล้วก็กว้างโคตรนะครับประมาณนี้ใครอาจจะเพื่อนๆอาจจะชอบนะที่ที่มันเกี่ยวกับความเร็วและความมันอ่ะแต่ข้อเสียคือเปราะบางครับถ้าเข้าถึงตัวเราอาจจะแตกได้เร็วนะครับก็ต้องแบบดูกันหน่อยต่อมาครับอาชีพ Berserker ก็ต่างกันคือความถึกไม่เร็วมากแต่ค่อนข้างจะกว้างมากเลยครับเป็นกว้างมาก cooldown อาจจะช้านิดนึงแต่แลกด้วยความถึกแน่นแล้วก็มี skill ที่แบบสามารถจะชาร์จได้แล้วก็กระโดดได้เออมีท่าจับบ่อยนะครับแล้วก็สามารถที่จะสร้างโล่และอมตะได้ด้วยนะครับโล่ห้าวิโอ้โหโคตรโกงนะก็คือแรงแล้วก็หนาด้วยต่อมาปืนดึน ปืนเนี่ยคือเก่งนะครับเก่งทั้งสองสายเลยครับแต่ถ้าให้เลือกก็คือ Gunner Gunner เนี่ยจะเป็นปืนใหญ่ที่ค่อนข้างจะกว้างและไกลกว่าปืนไอ้ดาบใหญ่อีกนะครับซึ่งมันอาจจะไม่ได้เข้าตัวเหมือนดาบใหญ่แต่เป็นการที่จะยิงออกไป beam ออกไปแล้วก็ทำให้ศัตรูเนี่ยล้มระยะไกลรัวมากครับคือถ้าใครโดนเข้าไปเนี่ยอาจจะล้มกับยืนแทบไม่ทันเลยครับเพราะ skill ของเขาก็ไม่ได้ cooldown ช้าขนาดนั้นและแถมก็ไกลมากที่บอกไปและมันก็ตีใกล้ได้ด้วยอ้อหอมีครบรสเลยตัวนี้นะครับกว้างไกลทุกอย่างส่วนความถึกเหรอครับไม่ไม่ได้ถึกมากแต่ก็ไม่ได้เปราะมากเช่นกันอาชีพนี้อาจจะเหมาะคุณด้วยเหมือนกันนะครับถ้าอาชอบ arena มันๆแต่ก็คือถ้าโดนเข้าถึงตัวก็ต้องระวังหน่อยนะครับหลบเก่งๆเนี่ยจะเก่งมากเลย ต่อมาอาชีพปืนเนี่ยอันนี้เล่นยากนิดนึงซึ่งมันต้องใช้ในการกะระยะและ skill หากินเนี่ยก็คือ skill ที่มันชอบจับอ่ะคือเราต้องจับศัตรูให้ได้ไงถึงจะ combo ต่อใช่ไหมซึ่ง skill จับเขามีแค่ หนึ่งถึงสอง skill คือน้อยมาก ดังนั้นก็คือแค่หนึ่งนะครับเพื่อนๆแต่มันจับแม่นและเร็วจับเร็วมาก เพียงแค่ว่าอย่าอย่าไปเจอคนที่เขาเซียนๆหน่อยแบบหลบบ่อยๆเนี่ยเราแบบว่าวทีนึงเราก็จะอาจจะแตกได้นะครับเพราะว่ามันอาจจะทำให้เราจับเขาไม่โดน combo ไม่ได้นะครับแล้วตัวเขาเปราะด้วยนั่นเองนะแต่แลกด้วยความเร็วเร็วมากๆเลยครับตัวนี้ประมาณนี้ cooldown ก็โคตรข้างไวเร็วด้วยและแรงนะฮะสายนี้ถ้าจับได้ทีหนึ่งแค่ยิงธรรมดาก็ชิบหายได้แล้วนะฮะ <laughs> ต่อมาครับผม แต่แดนอาชีพนี้ผมชอบมาก Elementalist นะครับผมอาชีพนี้ก็คือไกลกว่า น่าจะไกลกว่าเพราะว่า skill เขากว้าง เวลาปาออกไปอ่ะแบบก็จะมีวงกว้างอีกทีหนึ่งนึกออกปะปาไปปุ๊บมันก็จะกว้างไปตรงนั้นอีกทีหนึ่งมันจะระยะไกลไปอีกหน่อยหนึ่งนะครับเอาง่ายว่าไกลกว่า ข้อเสียคือไล่ช้านิดเดียว ที่เหลือดีหมดนะครับแรงเร็วถามว่าเปราะไหมก็ไม่ได้เปราะมาก แต่อาจจะไม่เหมาะกับบางคนที่ เอ่องง skill นะครับแล้ว cooldown กะไม่เป๊ะเนี่ยก็อาจจะทำให้เรา skill เยอะไปหน่อยนะครับถ้าต่างกับอาชีพดาบเล็กเนี่ยมันจะเร็วและไวอาชีพนี้ต้องจะรักษาการกดหน่อยไม่ให้มันช้าเกินและไม่ได้เร็วเกินไป combo ได้เรื่อยๆนะครับแบบค่อยๆกดค่อยๆจึ้มจึ๊บจึ๊บจึ๊บมันจะเป็น chain ไปเลยนะครับมันไม่ใช่แบบปุ๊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 บอัดไปเต็มที่ไม่ใช่นะครับอันนี้มันจะมันจะเสีย skill ฟรีแล้วก็มันใช้แซน stamina เยอะพอสมควรนะครับ stamina ในการใช้หลอด skill อ่ะเออก็ต้องรอชาร์จหน่อยแต่บอกเลยว่าแค่เข้าไม่ถึงตัวอาชีพนี้โกงมากนะครับต่อไปครับ Warlock อันนี้บอกเลยว่าเป็นอาชีพที่ใครอยู่ใกล้ๆนะครับโดนจ้วงแน่นอนเพราะว่าเขาค่อนข้างมีท่าจ้วงเร็วมากครับคือการพุ่งเข้าไปแล้วก็โดดขึ้นไปงัดต่อแล้วก็ปาปาโดมต่อถ้าใครวิ่งหนีนะปาโดมใส่เลยครับเป็นแบบเหมือน black hole เห็นไหมที่มันมันดูดดูดอะแล้วดูดไกลจัดเลยแถมแรงและมีดูดเลือดด้วยและมีแปลงร่างทำให้แบบ map โดน slow หมดเลยครับทุกทุกตัวโดน slow คือถ้าเปิด ulti เมื่อไหร่เนี่ยเรียกว่ามีการันตีเกือบแตกเลยนะครับประมาณนั้นต่อมาอาชีพ Magician เนี่ยก็เป็นตัวป่วนนะครับมี skill warp หลบได้พุ่งกลับหลังแยกล่างโอ้โหเยอะเหลือเกินนะครับแถมมีจับจับกว้างมาก skill ค่อนข้างไกลและก็มีเป็นทิศทิศเป็นทิศแบบสามทิศเลยโอ้โหก็ครบรสนะครับกับคนที่ชอบป่วนๆแต่ก็แลกมาด้วยความไม่ได้แรงมากแต่ก็แรงไม่แย่นะครับกำลังดีซึ่งมีปัญหาเรื่องการหอคอยลงดันอย่างเงี้ยครับเออมันจะเคลียร์ช้านิดนึงคือมันเป็นตัวที่แบบว่าต้องนูรัวครับเออแล้วก็ต้องกด skill ให้หมดมันอาจจะทำให้เราอาจจะแบบเคลียร์อะไรช้านิดนึงนะต้องไปกับเพื่อนอ่ะเออเพราะว่า arena เขาเก่งสุดแล้วนะประมาณนั้นง่ายๆเลยแต่เด่น อาชีพนี้ ก็ทั้งถึกและแรงในคาเดียวกันแต่ก็ถ้าเป็นอีกสายหนึ่งจะเป็นเป็นสายที่เปราะเหมือนกันก็จะมีท่าโล่ด้วยครับถ้าเป็นตัวนี้ผมแนะนำให้คนเล่นใหม่เล่นนะเพราะว่าบางคนอาจจะ ไม่ชอบความเฉื่อยช้าอะไรมากอาชีพนี้มันเร็ว เร็วพอที่คุณจะกดได้รัวมากอ่าข้อเสียนิดเดียวคือการพุ่งออกไปนะครับถ้าพุ่งเนี่ยมันต้องล็อกแล้วก็เน้นระยะนิดนึง นะครับเพราะมันเป็นแนวตรงหมดเลยส่วนใหญ่มันจะมีท่าจับตรงบ่อยแต่ก็จะมีท่าจับหมู่เหมือนกันนะเหมือนโจ๊กเกอร์คล้ายๆโจ๊กเกอร์อ่ะ เออก็แรงเร็วและ super armor ก็มีประมาณสัก สองสาม skill เลยโกงเหมือนกันนะเป็นผมผมก็มองว่าอาชีพเนี้ย arena โกงมากอ่าลงดันก็ดีครับเป็น support ได้ด้วยเออ sup ให้ปาร์ตี้ได้ด้วยเออเจ๋งนะอันนี้อาชีพเนี้ยครบครบรสเหมือนกันแรงกำลังดีเร็วกำลังดีแล้วก็อาจจะข้อเสียแค่แนวตรงนั่นแหละครับมันมันแบบเป็นทางตรงหมดเลยอ่ะ ถ้าใครเซียนๆหน่อยอาจจะชินก็ได้นะครับอาชีพนี้ก็มันหลากหลายดีอ่ะต่อไปครับ Mage Maiden อันนี้ก็เป็นทางตรงเหมือนกันแต่เป็นทางตรงที่ไกลมากไกล ไกลไกลไกลเหลือเกิน ซึ่งไอความที่ไกลมันปาหุ่นออกไปครับ มันพาหุ่นออกไปแล้วหุ่นอะระยะเคียวคือประมาณแค่สองเมตรสมมุตินะ แต่พอเวลาพาหุ่นไปอะมันจะเป็นสามเมตร แล้วไอหุ่นเนี่ยมันจะกว้างหมุนปั่นต่ออะอีกประมาณหนึ่งเมตรอย่างเงี้ยคือมันจะไกลมากๆ ถ้าใคร chain เป็นๆนะโอ้โหนะถ้าใครชอบ arena สายเนี้ยอาจจะเหมาะกับคุณ แล้วก็ในเรื่องของ PVP PVE ก็เก่งหมดนะครับมองว่าเก่งหมด แต่ก็คือเปาะง่ายๆเลยคือเปาะอาชีพ สายนี้น่าจะให้ผู้เล่นใหม่เล่น เพราะผ่าน dungeon ง่ายเกิน ง่ายมากเพราะมันค่อนข้างจะแรงทั้งสองสายเลยครับ ต่างกันยังไงก็คือ Cloudsider เนี่ยเขาอาจจะต้องจับให้โดนก่อนนะครับ เพราะมันจับยาก skill จับน้อยครับ แต่ค่อนข้างจะป่วน มันเหมือนแบบอารมณ์แบบจุกๆอ่ะใส่ combo อ่ะแรงพอๆกับไอ้มือใหญ่เนี่ยมันมี skill กว้างและก็แรงกว่า มันจะเผาได้ชาร์จได้มัน stack เยอะครับเพื่อนๆเอาง่ายมันมี stack ด้วย ซึ่งมันจะแรงกว่าเยอะเลยครับ ก็จะต่างกันไปเนาะก็คือสองสายเนี้ยง่ายๆถ้าลงดันเนี่ยผมมองว่า Star Breaker แรงไอ้ที่ต่างไม่สุดอะสองสายเนี้ยต่างมากเลยคือการจับศัตรูถ้าเอาแบบครบๆผมมองว่า Star Breaker the best มาก มี skill ประมาณจับประมาณสี่ skill เลย มันสี่ skill ใหญ่ๆอ่ะโอ้โหโดดแล้วพุ่งไปว้าไปหาจับ แล้วก็ดึงขึ้นมาแล้วก็ถอยปั่นชาร์จอัดมี super armor เยอะมาก แต่ข้อเสียคือนั่นแหละมันใกล้จัดเลย ใครชอบไกลก็ Cloudsider ใครชอบใกล้ๆนะครับผมก็เป็น Star Breaker นั่นเอง โอเค ประมาณนี้ครับสั้นๆ ง่ายๆ เดี๋ยวเราไปเล่นเกมกันหน่อยดีกว่าว่าเกมเขามีอะไร gameplay เป็นยังไงบ้าง วิธีการเล่นในเกมเนี่ยนะครับก็คือการทำ quest แต่เด้นนี่ครับมี quest ให้เราทำซึ่ง quest นะครับก็จะนำพาว่าวันหนึ่งควรทำอะไรบ้าง หลังจากที่เราลง quest เสร็จแล้วเนี่ยก็จะมี stamina ให้เราใช่ไหมซึ่ง stamina เนี่ยครับจะสามารถไปลง dungeon ต่อได้ทำให้เราสามารถ content กับตีบอสอย่างอื่นได้เยอะนะครับแบบปาร์ตี้กับเพื่อนได้ด้วยแล้วมีช่วยคนอื่นได้ด้วยนะครับซึ่งอาชีพนี้แรงมากนะครับเดี๋ยวมาลองไอ้หมัดใหญ่เนี่ยมันแรงแค่ไหนนะครับมาดูกัน คุณสามารถที่ดอง dungeon ได้นะว่าวันนี้ไม่ว่างตีดอง stamina เล่นได้เอาแค่ quest เกาะก็ได้นะครับอืมประมาณเวลให้ cap วันหนึ่งให้พอเนี่ยดูดิ skill มันเป็นแบบหลักพันเลยอะเพื่อนๆหลักพันหลักหมื่นนะดูดิอ่ะเดี๋ยวดูท่าชาร์จนะ นี่โอ้โหดูคือแบบหมัดเดียวเคี้ยวข้าวสารเลยครับ แล้วก็พุ่งครับ นี่แล้วก็ชาร์จระเบิดเผาเห็นไหมครับ มันรวบขึ้นมาแบบ แล้วก็ระเบิดต่อแรงมากเพื่อนๆ นี่ยังมี skill Q ที่มันเพิ่ม damage นะ นี่ super armor เราก็จะเบ่งเบ่งธาตุได้แรงขึ้นนะครับไหนเดี๋ยวเราไปหามอนกันครับโอ้แล้วผมชอบด่านมากนะเกมนี้มันทำด่านให้มันมาก นี่ครับหมื่นห้าโอ้โหแรงเหลือเกินนะเวลาลงดันก็จะนัวหน่อยครับเพื่อนๆเดี๋ยวไปหามอนก่อนนี่มอนอยู่ตัวหนึ่งครับไปเดี๋ยวกดค้างครับ แล้วก็ถ่ายเลยครับ โอ้โหทุกคนครับแรงเหลือเกินนะมันถ่ายไม่ได้ถ่ายทีเดียวนะ มันถ่ายรัวๆปับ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 นี่มาครับมาหาดัน ผมว่า map มันทำสวยนะเกมนี้ดูดิ มีไขปริศนาเล็กน้อยนะครับ แต่ก็ไม่ค่อยมีเยอะขนาดนั้น ก็เล่นมันเพลินอ่ะไม่ไม่ไม่ปวดหัวครับ ก็สับบอลไปเลยมันๆครับ หืมทีเดียว นี่ครับเห็นไหมบอสก็จะมีเลือดให้เราตีได้ครับ แล้วก็เราสามารถหลบแบบ perfect ได้นะ แบบตีมาแล้วก็หลบหลบปิ้งอะไรเงี้ย ตีไปตีไปตีไป ซึ่งมอนมันไม่ได้กากนะครับ ผมว่าบอสมันเก่งนะ แต่อันนี้มันเป็นดันบอสกิกกี้อ่ะก็อาจจะยังไม่เก่งมาก นี่ครับ โอ้โห มันตีแรงมากเลย แป๊บเดียวคุณจบดันแล้วอ่ะ โอ้โห อันนี้คือหน้าตาในการลง dungeon นะครับ อ่ะ อันนี้ก็จะหมดแล้วครับ Energy เนี่ยมันจะตันคือวันหนึ่งอ่ะมันจะคืนมาแต่ไม่มีเวลานะครับ แบบหนึ่งชั่วโมงมาทีหนึ่งไม่ใช่ ก็คือแบบตีสี่เลยนะ ทุกคนก็จะหยุดแล้วก็ไป arena ส่วนใหญ่ กดกากบาทขึ้นมาครับ มีประจนภัยก็คือที่เราเมื่อกี้ครับเป็น dungeon ตีบงตีบอส แล้วมีบอสใหญ่ด้วยนะ เห็นปะบอสเบิ่มๆนะครับ อันนี้เต็มน้ำหมดแล้วนะครับเก็บไว้เพื่อนๆดู ต่อมาครับทีมศึกคุณสามารถรอหกสิบครับ มีบอสมาให้ลงด้วย โอ้โห อันเนี้ยมันมาก เป็น phase ครับ มันเหลือเกินอันนี้ ไปเล่นกับเพื่อนได้ด้วยครับ ลุยเดี่ยวได้นะ อ่ะ อันนี้จะเป็นแข่งขันตัวคนเดียวคือเป็น พี วี พี ครับ เดี๋ยวเราไปลอง พี วี พี กันหน่อย มัน พี วี พี ไม่นับของด้วยนะ เออ คุณสามารถที่จะแบบว่า เออ หา skill ว่า skill ไหนมันเหมาะกับเราครับ เรา chain ได้นะนี่ จุดเด่นเกมนี้เลยครับ คือการเรียง skill เองครับ คุณต้องหา skill ที่มันเหมาะกับคุณที่สุด และคุณสามารถสลับอาชีพได้ตลอด แต่ว่าในช่วงยังไม่ สี่ห้า เนี่ยสลับได้ easy นะครับ สลับได้ตลอดเวลา แต่ถ้าช่วงเกิน สี่ห้า เนี่ย คุณจะต้องแบบว่า เอ่อ รอ รอการเปลี่ยนอาชีพทีหลัง แต่มันเหมือนจะเปลี่ยนไม่ได้นะ ต้องเล่นอาชีพรองเลยครับเพื่อนๆ หรือจะมีการเติมเข้าไปเพื่อเปลี่ยนได้ด้วยเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ล้วนแต่ว่าเพื่อนจะเปลี่ยนไหม หรือว่าเติมเพื่อสร้างตัวใหม่ก็มีนะครับ แบบเวลห้าสิบเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็มีเหมือนกันนะครับ มา เดี๋ยวเรามาลุย arena กันสักหน่อยครับ สนุกมาก ตึ๊บ โอ้โห เจออะไรมาเนี่ย สายเคียว อ่า นี่เพื่อนๆครับ เริ่มมาเนี่ยเล่นสายเคียวผมว่าสนุกนะ แต่ถ้าเล่นสายระยะใกล้เนี่ยต้องฝึกกันหน่อยครับ หนูนั่นอ่ะเขาทั้งใกล้ทั้งไกลครับ แล้วมีแบบ skill จับบ่อยด้วย อย่างแต่เรามีทั้งสาม skill เลยครับข้างหน้าเนี่ยสาม skill แรกผมเนี่ยจับได้หมดเลย เอามาลุยกันหน่อยดิ จะปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่าเขาไม่ยอมมาครับเขาโหลดอยู่ แล้วเราก็พุ่งไปดักหน้าครับ แล้วไม่โดนครับผมเง่าเง่าไปแดกปึ๊บโดนพอดีครับ แล้วเหมือนเขาจะหลบได้ทีหนึ่งครับ ต้องระวังหน่อยนะ อ่าเขาไม่หลบครับ เขาไม่ยอมใช้ครับ มันจะมี skill กิ้งทีหนึ่งอ่ะ เพื่อหลบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ นี่เขาอ้าเขาหลบแล้วครับ แล้วเราก็ออกมาก่อน อย่าอยู่ใกล้เขาฮะ นี่ skill เราแรงนะ เราได้เปรียบด้วยความแรงครับ combo เดียวเราก็เฟียวได้ เราดักหน้าไปครับ แล้วเขาหลบมาได้ฮะ แล้วเหมือนว่าเขามี skill ulti ครับ ถ้าเรามีแสดงว่าเขามีเพื่อนๆต้องระวัง ประมาณนั้น รู้เขารู้เราครับ แล้วเหมือนเราว่าปั่นไปแล้วครับเพื่อนๆ เราปั่นไปแล้วเขาก็ปั่นต่อครับ skill super armor ของเขาฮะ แล้วผมก็ชาร์จแล้วยิงครับผม โอ้โห เต็มหน้ากระดานนะครับ แล้วก็ไถต่อ โอ้โห แปลว่า chain สุดยอดครับ แล้วก็ออกมาก่อนครับ ระยะของเขาแบบ มันมันค่อนข้างไกลนะครับ คือถ้าเขาเดินมาข้างหน้าเราต้องลองพุ่งกลับหลังนะครับเพื่อนๆอย่าอย่าอยู่ใกล้ นี่นี่เห็นไหมเขาเอาแล้วเขาเอาแล้ว นี่เขาทำทรงเขาทำทรงแล้วก็โอ้โหไม่ทันครับไกลจัด ถ้าไกลจริงครับ หืมขนาดจับไปแล้วฮะ บอกเลยว่าเคียวจับเยอะจริงครับนี่คือการ air combo ของเขาฮะ combo รัวๆจริง แต่ไม่เป็นไรครับเรารอได้ แล้วเราพุ่งดักหน้าครับไม่ได้ครับ ยังไม่ยังไม่ยังไม่ทรงดีเท่าไหร่ เราหาจังหวะครับเพื่อนๆแล้วเราชาร์จครับแล้วเราชาร์จครับไม่โดนครับผมเสียดายครับ แล้วก็พุ่งไปครับแล้วเหมือนเขาใช้ ulti กระจุยกระจุยพื้นครับแต่โดนแต่พื้นไม่โดนผมมาดิอือหืออือหือยังไม่แตกครับยังอยู่ครับแต่เขาไม่มี skill แล้ว อาจจะปุ๊บนี่หลบได้ครับยังสวยงามแล้วเราก็พุ่งดักหน้าครับแปะเข้าไปทีโอ้โห เรียกว่านี่ครับ arena สุดมันมันจะเป็นสนงนี้สนงนี้คืออะไร <laughs> เอาซะหลอนเลยอ่ะเดี๋ยวเราไประบบต่อไปกันดีกว่านะครับแข่งขันกลุ่มอันนี้อาจจะต้องรอก่อนนะครับอ่าก็จะเปิดวันที่เอ่อเปิดทุกวันนะครับเวลาเที่ยงถึงนี่แต่ตอนนี้ยังไม่เปิดเนาะก็รอก่อนนะครับมันจะเป็นการต่อสู้แบบกลุ่มขู่มันมากไอ้ระบบระบบเนี้ย ซึ่ง arena ไปเพื่ออะไรใช่ไหมครับเอาแต้มไปแลก arena แล้วเอามาสู้กันใน พี พี แต่เนี้ยเหมือนจะแข่งกันเรื่องของแข่งกันเรื่องของซึ่งเราสามารถที่จะแลกของได้แลกของในในแต้มนี้ได้ครับ นี่มันจะมีอุปกรณ์ที่เป็นอุปกรณ์เฉพาะประลอง เราจะวัดกันตรงนี้นะครับอ่าเผื่อแบบเฮ้ยทำไมต้อง arena ด้วยวะ arena มันมีของด้วยนั่นเองมันเหมือนแบบเราไปฟาร์ม arena ในในถ้วยข้างบนแล้วมาตีกันข้างล่างนะครับเป็น arena แบบกลุ่มก็ต้องหากลุ่มดีๆหน่อยนะครับเพื่อ chain กันและที่พิเศษก็คือเกมนี้สามารถสร้างห้องกันได้ด้วยนะครับแบบเข้าห้องเขาหรือว่าเราสร้างเองก็ได้สร้างรหัสกันเองง่ายมากและยังไม่พอนะครับเกมนี้มีกิลด์ด้วยผมสร้างกิลด์นะครับหากใครอยากสนใจเข้ากิลด์ครับกิลด์เราว่างอยู่นะครับมีตั้งหลายที่เลยผมเพิ่งอัพลูกเรือมาเนี่ยเพื่อนๆสามารถเข้ามาที่กิลด์เราได้นะครับ บี เอ็ม ดับเบิลยู ครับผมบอกเลยว่ากิลด์นี้เล่นยาวนะครับฝากเพื่อนๆเข้ามาด้วยนะฮะนี่เลยมีคนขอมาด้วยอ่ะรับนะครับผมอ่ะสามารถเข้ามาได้เต็มที่นะครับเราว่างอยู่นะกิลด์นี้สามารถแบบปรับแต่งได้เต็มที่นะครับเต็มที่เลยครับซื้อนู่นมาปรับแต่งเรือรบเราได้นะครับเนี่ยปรับแต่งได้เต็มที่เลยฮะแต่ตอนนี้ก็คือยังไม่มีแต้มไม่มีอะไรเนาะก็ยังไม่เปิด war guild มาด้วยอนาคตมีเยอะมากมายเต็มไปหมดเลยครับเพื่อนๆส่วนโหมดอื่นๆนะครับจะเป็นโหมดท้าทายที่คุณสามารถท้าทายนอกจาก arena ได้ก็จะเป็นการท้าทายแบบบอสแบบ phase กับเพื่อนได้ด้วยนะครับเป็นทดสอบเจ้าสังเวียนแล้วก็จะมีอันดับเพื่อให้ดูว่าไอ้คนเนี้ยได้แต้มเท่าไหร่ได้อันดับเท่าไหร่ได้ทำเท่าไหร่มากนะครับแบบกี่ชั้นอะไรเงี้ยมันจะมีเป็นชั้นด้วยไหมโอ้สำหรับคนพวกนี้เล่นเก่งมากนะครับเรายังไม่ลงเลยขี้เกียจลงเออต่อมาสนามประลองครับก็คือการประลองแบบบอสเหมือนคล้ายๆ phase เหมือนกันนะครับเป็นบอสทีละขั้นทีละขั้นก็สามารถไปจัดทีมได้ครับลงกับเพื่อนได้บอกเลยว่าโคตรมันอันนี้นะครับเนี่ยรอบท้าทายเดี๋ยวลองดูดิเราลงได้ปะวะลองกดจับคู่ครับแล้วก็ไปกับเพื่อนครับคนนึงอ่ะลองสักตาสองตานี่เป็นไงนี่เรามาท้าทายกับเพื่อนซึ่งคุณสามารถเล่นกับเพื่อนของตัวเองได้หรือว่าคนอื่นก็ได้นะซึ่งมันเป็นบอสที่โหดมากนะเพื่อนๆมาลองสักหน่อยตอนแรกผมแม่งแพ้กระจุยเลยมอนมันมันโหดมาก ซึ่งการการการโจมตีอ่ะมันจะต้องมีการคิดด้วยว่าเราจะใช้ skill ไหนก่อนนะ มันถึงจะแรงครับ เพื่อนๆก็ดูด้วยนะครับ อาจจะมีแบบ buff ก่อนไหมแล้วค่อยตีนะครับ อย่างถ้าผมมันต้องเบ่งพลังก่อนแล้วค่อยตีนะครับ มันถึงจะแรงมาก โอ้โหแล้วจบ phase แรกอย่างไวฮะ จบไวจัด เพราะปืนใหญ่ด้วยไง <laughs> เออ มาเล่นปืนใหญ่มันเลยแรงแล้วเราก็แรงเหมือนกัน อ่ะ ไปต่อครับ phase ต่อไปรัวๆครับ นี่มันก็จะเปลี่ยนตัวมาให้เราตี โหวันแรกนี่ผมตีไม่ไหวครับ ได้แค่ตัวที่สองนั่นแหละ ส่วนตัวที่สามนี่คือเตก อ่า เดี๋ยวผม chain ระเบิดก่อน ปึ๊บ แล้วผมก็กดชาร์จ ปึ๊บ เกือบหมื่น แล้วก็โดดจับจะจะไอ้นี่จับไม่ได้ครับ บอสจับไม่ได้โอ้บอสหายครับ บอสหาย อ่า มันแยกร่างครับ แล้วเราก็ตีมันครับ ตีตัวแยกมัน ตีตัวแยกมัน แม้มันจะมีเป็นแบบอารมณ์เหมือนแบบว่า mechanic ของบอสนะครับ สวยมาก สวยเห็นไหมพอไม่ buff เราเหลือแค่ห้าพันเลยเพื่อนๆก็ถ่ายทีนึงฮะ แล้วก็ buff ครับ กดห้าครับเพื่อฮิวเลือด มันมีสัตว์เลี้ยงด้วยนะ แม้สัตว์เลี้ยงคอยช่วยเราให้เรา skill ได้นะครับ อ้าวตายพอดีเลยตัวแยก เราตีเร็วไง อย่าลืมล็อกเป้าหมายนะครับ กด tab ล็อกเป้าหมายอย่างเมื่อกี้ผมไม่ได้ล็อกมา เกือบแตกเลย อ่าตีว่าวตีลมตีลมตีลม ตีลมไปทีนึง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย จะว่าไป ถือว่าจบเร็วนะครับ อันเนี้ย ทำดีนะทำดีนะ ต่อไปครับตัวที่สามโอ้โหตัวเบอร์เฮอร์เลยอะอะไรเนี่ย มาดิ เหมือนมันจะใช้ skill วงกว้างก่อนปะ มาเดี๋ยวเรา ระเบิดบังไคก่อนแล้วก็กดค้างครับ แล้วก็งัดเต็มทรงครับ เกือบหมื่นเกือบหมื่น แล้ว skill กดค้างครับปั๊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 บโอ้โหแรงมาก แล้วก็ เออเออเออโดดเลยโดดเลยโดดเลยเพลินเพลินไปหน่อยเพลินไปหน่อย อ่าตีลูกน้องมาด้วยตีลูกน้องด้วยตีลูกน้องมา แล้วก็ไถไปเลยครับเพื่อนๆแรงมากครับ แล้วเอาสัตว์เลี้ยงฮิวครับ เอาฮิวแล้วก็ช่วยเลยครับ แล้วผมก็ระเบิดบอมครับตุ้มแตกเลย เชด ตานี้จบเร็วกว่าเฉย มันเหมือนเป็นตัวที่แบบ ตัวโล่เนาะเหมือนแข็งอ่ะแต่ไม่แข็งอ่ะ <laughs> อ่า แล้วก็ได้ของของขวัญนะครับ นี่เรียบร้อยครับ จบแล้วคอนเทนต์แรกเป็นบอส phase แรกนะครับ จบสักที เออสนุกมากครับเห็นไหมมันมีอะไรที่เราสามารถปาร์ตี้กับเพื่อนได้เยอะมากเลยฮะอ่าโหมดต่อไปก็จะเป็นโหมดอะไรอ่ะประลองมิติอันนี้บอสเป็นบอสใหญ่ครับลงกับเพื่อนได้เหมือนกัน ต่อไปก็เป็นท้าทายขนแกะทองคำครับ ก็อันนี้ยังไม่เปิดนะครับ เป็นแบบไปตีแกะทองคำอะไรทุกอย่างนะฮะอันนี้สนุกมากนะ เดี๋ยวรอเปิดเลยเพื่อนๆสนามรบเราสามารถฝึก chain skill ได้เพื่อนๆเฮ้ยอยากได้ skill โน้น skill นี้ แบบ chain ยังไงดีอยากได้ combo ใหม่ๆ ที่เราเองอยากปรับก่อนที่จะ arena ครับก็มาฝึกที่นี่ได้ combo ที่ผมชอบนะก็จะเป็น combo นี้นี่อันนี้ โดดไปแล้วก็ระเบิดกดค้างครับชาร์จแล้วก็ปล่อยไปเลยครับนี่ท่านี้มันแบบว่ามี super armor ไง อ่าอีกอย่างก็คือเราสามารถต่อด้วย combo skill สี่เลยนะครับหรือเพื่อนๆอาจจะใช้แบบนี้ก็ได้นะ คือการพุ่งไปหาก่อนใช่ไหมแล้วก็จับอีกทีนึงแล้วก็ต่อยค้างนะครับต่อยค้างแรงมากปั๊บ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 นี่ท่านี้แรงโคตรแรงจัดๆอ่ะประมาณนี้เอามาฝึกกันนะครับที่นี่สนุกมากฝึกกับมอนก็สนุกเหมือนกันนะแล้วก็เก็บตกกันหน่อยครับเรื่องการ craft ของทำของเนี่ยมีอะไรบ้างก็ลงดันเพื่อทำของครับและสามารถ craft ได้ครับนี่กดที่หินใช่ไหมแล้วก็กดสร้างครับคุณสามารถ craft อุปกรณ์ที่คุณลงดันมาเนี่ยเพื่อพัฒนาตัวละครให้คุณตีดันนั้นให้ดีขึ้นนะครับแบบมี เอช พี ที่พอมีความแรงที่แรงขึ้นก็ลงดันเพื่อสร้างของตรงนี้นะครับผมมันจะให้เหรียญนี้มาแต่ละเหรียญก็จะต่างกันไปแต่ละดันนะครับแล้วก็มาสร้างมาสร้างผลึกพวกนี้ก็เอาไว้สร้างหมดเลยนะครับทุกชิ้นเลยก็ต้องอ่านหน่อยครับว่าชิ้นไหนมันมายังไงและก็จะมีเรื่อง rune เข้ามานะครับผมก็ลงดันเหมือนกันก็จะมี rune ให้เราใส่นะครับไปที่อุปกรณ์ได้เลยครับ ปึ๊บอุปกรณ์ของเราแล้วก็สามารถที่จะเอา rune ยัดได้นะครับวงจรนี่ เป็นแบบ status ต่างๆเพื่อนๆนะครับมีการปลดล็อกด้วยการ up level ด้วยตรงนี้ก็ ค่อยๆทำได้ครับแบบฟาร์มมาเรื่อยๆทุกวันทุกวันเดี๋ยวมีแจกของด้วยเติมครั้งแรกก็ได้เหมือนกันนะนี่ครับ สนามประลองด้วย สนามประลองไปแลกที่ไหนเนี่ยก็จะมีร้านค้าครับร้านค้าเบิ่มๆนี่ ราคาถูกๆทั้งนั้นเลยครับ ราคาเกมนี้ไม่แพงครับเติม battle pass แค่เก้าสิบบาทอ่ะ เออสามสิบวันก็มีหนึ่งร้อยห้าบาทถูกมากแล้วได้ level skill เรียนล่วงหน้าห้าเวลอ่ะอย่างโกงแล้วก็อัญเชิญนะครับอันนี้สุ่มกาชาครับเราเอามาแลกได้หรือว่าจะสุ่มเองก็ได้แฟชั่นนี่ประมาณนี้ครับเดี๋ยวมีแฟชั่นอนาคตมาสวยมาก นะครับมีแฟชั่นแจกด้วยนะตอนนี้นี่นะครับแต้มมาหน้ามาแลกของครับแลกชุดแลกนู่นแลกนี่แต่ผมแนะนำนะแลกตาประทับก่อนตาประทับโกงมากครับกดค้างได้ครับนี่ตาประทับเพิ่ม เอช พี ฮะอันนี้เอาเอาไว้ประลองเนาะเนี่ยแต้มแต้มอะไรหน้ามาซื้อตรงนี้นะครับก็ทำให้คุณเนี่ยเก่งขึ้นด้วยซึ่งแนะนำว่ารอเลเวลก่อนได้ครับมันจะซื้อได้ของที่เก่งขึ้นอันนี้ก็ยังไม่ซื้อซื้อแค่ตาอย่างเดียวแล้วก็รอดองเลยครับ อ่าแล้วก็เติมนะครับมีหมดประมาณนี้เออเมื่อกี้เมื่อกี้เราลงดันมาใช่ไหมไปที่สัตว์เลี้ยงครับเราลงดันสัตว์เลี้ยงมาครับเพื่ออัพ skill บนนี่ skill เนี้ย อืมมันเป็น skill heal ที่แรงนะครับผมว่าเอาไว้ลงหน้า arena ดี กดนะครับ buff ได้เลยนี่มันลงได้เฉพาะไอ้บอสเมื่อกี้ด้วยนะเออบอสอื่นไม่ค่อยมีนะครับที่เหลือจะแบบจิปาถะแหละ แบบตัวไหนยังไงแล้วแต่ดูดี skill มัน heal ได้ผมว่าลงดันน่าจะใช้ skill ประมาณนี้นะครับก็อัพตัวไป นะครับก็อัพสัตว์เลี้ยงเราครับสัตว์เลี้ยงหน้าที่คือเอา passive น้องมาใช้แล้วก็ skill หลักมาช่วยเรานะครับแบบระเบิดบ้างมาเผามา burn มา heal เลือดเดี๋ยวมีสัตว์เลี้ยงหลายตัวเลยครับ กดติดตามกดตั้งค่าให้น้องมาอยู่ข้างๆเราแล้วก็ไปปาร์ตี้กับเราได้นะครับนี่น้องน่ารักมากเลยอู้ตั้งชื่อให้ด้วยนะ ชื่อนี่ชื่อสปิปปุ๊บนะครับผมสัตว์ของผมนี่ชื่อโคตรเท่เลยครับเหมาะกับหน้าตาเหลือเกินนะฮะนี้ <laughs> แล้วก็จะเป็นเรื่องของว่างๆครับไม่มีอะไรทำนี่ครับระบบที่เอาไว้แบบผ่านเวลาเล่นนะครับคือการที่ไป ถ่ายรูปถ่ายนู่นถ่ายเที่ยวถ่ายสถานที่ต่างๆนะครับ หรือว่าไปคุยทำ quest ลองกับพวก เอ็น พี ซี ทั้งหลายนะครับ เพื่อรับของรางวัลพวกนี้มานั่นเองครับเป็นเก็บคอลเลกชันต่างๆนะครับ ก็สามารถทำได้ครับ จะมีของรางวัลแจกด้วยนั่นเองนะ เออเขาทำให้ดีนะ เพราะว่า map ก็ไม่ธรรมดาสวยมากเลย เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกันหน่อยปะอันนี้บนกิวเรานะครับ กิวเรามีที่ถ่ายป่าวะ ตรงนี้ไม่น่ามีนะครับอุ้ยแต่ ผมอยากถ่ายที่กิวมากเลยอะดูดิ มันเป็นเหาะลอยฟ้าเหาะลอยฟ้าไปเดี๋ยวเราไปข้างนอกก่อนดีกว่า นี่ข้างนอกยังสวยงามครับ เดินเข้าเมืองมานี่ก็สหาสหาราศีสหาคืออะไร สง่าสง่า เอ้ยผมไปหาแบบอะไรทำหน่อยดิอันนี้อะไรอะ เอ็น พี ซี เขาทำอะไรกันอะ คุยกับเขาได้ด้วยครับ พวกเราเป็นนักสืบจากสำนักม้าขาวอุ้ยสำนักงานม้าขาวว่ะว่าคุณจะไม่รบกวนการสืบสวนของขอบคุณค่ะ อืม ก็คือเราทำ quest แบบได้นะเนี่ย แต่ว่ายังไม่รับ quest อะไรมาเลยนะ เอาเลยเดี๋ยวไปถ่ายรูปตรงนั้นดีกว่านะครับ มี มีถ่ายรูปด้วยแหละไหนลองถ่ายสิฟู ฟึบ โหยมุมนี้ก็ได้อยู่นะ เดี๋ยวผมหาก่อน อุ้ย อันนี้สวยจัด โบ๊ะเป็นไงครับ ช่างกล้องอันสุดสวยของผมเองกดบันทึกนะครับ แล้วก็จะได้เรื่องอัลบั้มมานั่นเอง แต่ผมจะได้ป่ะไม่รู้อะอุ้ย ได้เฉยนะครับ ก็จะมี quest หลากหลายเลยโอ้มี quest สิบสี่หน้าทำกันตาระเบิดเลยครับอ่าเพื่อนๆก็ลองไปทำกันดูนะ มีรับของขวัญรายวงรายวัน กิปาถะน่ารักดี ก่อนที่จะไปทำอะไรเล่นก็มาเล่นตรงนี้ได้นะครับ แบบชิลๆไม่อยาก arena อะไรอ่ะ ก็มาเก็บจิปาถะในเกมได้เลยนะฮะ อ่ะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้ว ขอบคุณที่คุณรับชมมาถึงตอนนี้ หวังว่าจะสนใจเกมนี้กันแล้วนะครับ ฝากไว้ด้วยครับ ลิงก์โหลดใต้ description ครับ CrystalOfAtlan สนุกมากๆครับ อยากให้เพื่อนเล่นกันดูนะฮะ มา สายฟรีก็เล่นได้ สายเติมก็เล่นได้ ไปแล้วครับ ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย